ตอนน้องทิมเมอร์ที่โรงเรียน มากมีแฟมิลี่เย้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูน้องทิมเมอร์ที่โรงเรียนกันนะครับ น้องทิมเมอร์เรียนชั้นเตรียมอนุบาลนะครับ วันนี้น้องทิมเมอร์ใส่ชุดสีดำนะครับ เรามาดูด้วยกันว่ากิจกรรมการเรียนของน้องๆ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ตาโตโต ได้ด้วยเขาบอกหากินเวลากลางคืน ตาโตโต ฮะ นกฮูกเหรอคะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าใช่นกฮูกหรือเปล่าช่วยคุณหนุ่มนะคะไปค่ะหนึ่ง สอง นกฮูก นก ตัวอะไรเอ่ยตัวยาวๆ ตัวอะไรเอ่ยตัวยาวๆเลื้อยไปเลื้อยมา ได้ด้วย อ๋อ บอกว่างู หนึ่ง สอง เอามาหนึ่ง งองู งองู งองู
Water.
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมการเรียนของน้องทิมเมอร์นะครับสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามผลงานของครอบครัวมากมีของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง และฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ